คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องรอยรักหักเหลี่ยมตะวันและรอยฝันตะวันเดือดซึ่งขนทีมงานและนักแสดงขึ้นเครื่องการบินไทยเพื่อมาถ่ายทำกันที่บ้านฮิรายามะประเทศญี่ปุ่นโดยการมาถ่ายทำที่ต่างประเทศนั้นแน่นอนว่าต้องพบเจออุปสรรคกันบ้าง
ไปอีก อย่ากลัวอย่ากลัว ได้เลยพี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมเห็นเขียวนิดๆพี่ไปถอยหลังนิด
ไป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 ไม่เปียกแล้ว หลังนะดูสูตรหลังด้วยจับไว้อย่างนี้นะ
I like the way you move.
ขำอะไร แล้วขำอะไร
ตายตายเอ๊ะอย่าเรียกว่าบ้างค่ะนี่มันคลื่นลมแรงระดับน้องๆสึนามิกันเลยทีเดียว เอ๊ะคุณพี่คะถ้ามันจะลำบากขนาดนี้เปลี่ยนที่ถ่ายจะสบายกว่าไหมคะเนี่ย
เรา จะฝ่าฟัน เรารู้เรามีกันและกัน
คุณผู้ชมค่ะการถ่ายทำฉากต่อไปจัดขึ้นที่วัดนาริตะซันซินโชจิ ซึ่งสถานที่ถ่ายทำแห่งนี้ได้สร้างความลำบากให้แก่ทีมงานและนักแสดงอีกเช่นเคยเนื่องจากทุกคนต้องเดินขึ้นบันไดกันนับร้อยขั้นเพื่อไปยังที่ถ่ายทำและคนที่ดูจะมีปัญหามากที่สุดก็คือเพชรณปภา แต่ยังโชคดีที่เพชรนั้นมีสุภาพบุรุษแสนดีอย่างเดียวคอยจูง คุณพระช่วย เอ๊ะแต่แต่เดี๋ยวคะ สุภาพบุรุษมากเลยค่ะน้อง
สมชายนี่แหละสมชายตั้งแต่หัวจรดเท้า
คุณผู้ชมคะนอกจากอุปสรรคจากสถานที่ถ่ายทำแล้วในวันนี้การถ่ายทำที่โรงเรียนโทโยซุมิก็ต้องพบอุปสรรคเช่นเดียวกัน
สามสอง
มันคือการที่ก๊อฟพิชยะจะต้องอุ้มยาย่า
โอเค ต่อตรงนี้ ใช่ใช่ใช่ดีเลยต่อให้ของ ครับ
ไม่ต้องดอน
ครับรวบรวมพลังก่อน
แอะย่าย่าคะ อย่าเพิ่งไปไกลถึงอุ้มสูงๆเลยค่ะเอาแค่อุ้มไม่ขึ้นก่อนจะดีกว่าไหมคะนะอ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 ัง
หนักเกินไปแล้วหนักเกินไปแล้วหนักเกินไปแล้วเกินจะแบก แบกมันไว้จนเต็มบ่า
ครับช่วงนี้ใครที่ไปทำบุญที่เขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับก็อย่าลืมครับไปเที่ยวแวะชมงานราชมงคลรักเหลืองจันทร์วันดอกไม้บานครั้งที่ สิบสาม นะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลภาคตะวันออกวิทยาเขตจันทบุรี อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ค่ะ
ในงานก็มีกล้วยไม้พันธุ์ต่างๆสวยงามนะครับอย่างที่เห็นนี่แหละครับมาโชว์กัน
อืม แล้วก็ กิจกรรมอื่นๆอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะ